สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน EP ที่ 482 นะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาแบ่งปัน 45 รายการพี่ๆเป็น 300ถึง500 บาทโอนจัดส่งฟรีค่ะ 1 รายการปลายทางขออนุญาตบวก 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีพี่จัดส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยเหมือนเดิมค่ะสำหรับตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อพี่ๆนะ พระเครื่องพระบ้านนะคะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่นะ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธา วันนี้ 482 พี่แจ้ง 482 ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งปิด 482 ได้เลยนะ ก่อนไปรับชมรายการแรกฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครพี่นะ วันนี้เราเปิดกันที่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่1พี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่1นะคะเหรียญนี้หนูไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญรุ่นไหนพี่ๆนะ หากพี่ๆไม่มั่นใจนะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยพี่องค์นี้นะ เปิดเป็นรายการที่1นะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เปิด300 บาท รายการที่1นะคะ300 บาท รายการที่1พี่ มาที่รายการต่อมานะ เป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตาพี่ๆนี่นะ รายการที่2องค์นี้นะคะ เปิดเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่2นะ ข้างหลังพี่ๆนี่จะมี ยันข้างหลังแบบนี้นะคะ นี่ หนูว่าน่าจะชัดอยู่พี่ๆนะสำหรับ EP นี้นะน่าจะชัดอยู่นะ นี้ด้านหน้านะคะ เปิดเป็นรายการที่2ค่ะ องค์นี้เปิด300 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ ต่อไปพี่ เป็นรายการที่3ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่พี่นะ รายการที่3นะสักครู่หนึ่ง เหรียญนี้นะ เขียนว่า วัดเขาสมอใช่ไหม น่าจะใช่พี่ๆอ่ะ นี่นะ รายการที่3นะคะเหรียญนี้เปิดเป็นรายการที่3นะ เปิด300 บาทพี่ๆรายการที่3ค่ะ เปิด300 บาทรายการที่3นะ ด้านหลังเหรียญนะคะ ด้านหน้าเหรียญพี่ๆองค์นี้ค่ะ รายการที่3นี่ วัดเขาสมอคอนนะคะ รายการที่3องค์นี้เปิด300 บาทพี่ๆรายการที่3องค์นี้เปิด300 บาทแจ้ง482นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4องค์นี้เป็นเนื้อผงพี่ๆนี่ค่ะ เปิดเป็นรายการที่4นะคะ เนื้อผงนะคะ ด้านข้างและด้านหลังนะ รายการที่4ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ด้านหน้าค่ะ รายการที่4องค์นี้เปิด300 บาทพี่รายการที่4เปิด300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่5พี่ๆรายการที่5องค์นี้นะ เปิดเป็นพระขุนแผนนะคะ รายการที่5นะ นี่นะคะ ด้านข้างและด้านหลังนะคะ รายการที่5พี่ๆหลวงปู่ขุนแผน หลวงปู่ทิมค่ะรายการที่5ค่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้เปิด300บาทรายการที่5ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่6พี่ๆรายการที่6นะองค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่6พี่ๆ พระปิดตารายการที่6ค่ะ ด้านหลังพี่นะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนนะแจ้ง482พร้อมรายการได้เลยนะคะ แจ้ง482พร้อมรายการได้เลยองค์นี้รายการที่6ค่ะเปิด300บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่7พี่ๆเป็นท่ากระดานนะคะรายการที่7นะ นี่นะคะ ด้านหลังพี่ๆชอบรายการไหนนะแจ้ง482นะคะคลิปนี้นะพี่ๆนะ ช่วงนี้หายไปบ่อยมากต้องขออภัยด้วยอะองค์นี้รายการที่7ค่ะเปิด300บาทพี่ๆรายการที่7นะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่8ค่ะ เป็นเหรียญ ไหว้ เหรียญไหว้ครูพี่ๆรายการที่8นะคะ ด้านข้างเหรียญพี่ๆนะเหรียญด้านหลังนะ เหรียญไหว้ครูนะคะปี2513ค่ะ ปี2513เหรียญไหว้ครูพี่ๆนี่ค่ะมีเศียรพ่อแก่นะ องค์นี้รายการที่8ค่ะเปิด300บาทพี่ ต่อไปนะเป็นรายการที่9นะคะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่9นะพี่ๆนะ ปิดตาหลังแบบรายการที่9ค่ะพี่นี่ค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้านะคะ รายการที่9องค์นี้เปิด300บาทพี่ๆรายการที่9นะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรค่ะรายการที่10นะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรรายการที่10พี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังเหรียญนะพี่ๆนะ หลวงพ่อแพรรายการที่10ค่ะ องค์นี้เปิด300บาทเหมือนกันพี่ๆรายการที่10นะคะ300นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วองค์นี้เปิดเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆเปิดเป็นรายการที่10นะ หลังเหรียญนะคะ ข้างเหรียญและด้านหน้าพี่ๆองค์นี้เปิดรายการที่11ดิใช่ไหม11เปิด300พี่ขออภัยนะ11นะคะเปิด300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะเป็นเหรียญชินราชรายการที่12ค่ะ เหรียญชินราชรายการที่ 12 องค์นี้ไม่ทราบเกจินะคะ ชินราชรายการที่ 12 ค่ะ องค์นี้ไม่ทราบเกจิพี่ เปิด 300 บาทรายการที่ 12 EP 482 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ 13 พี่ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรรายการที่ 13 นะคะ ด้านหลังเหรียญค่ะ ด้านข้างพี่และด้านหน้านะ รายการที่ 13 องค์นี้เปิด 300 บาท รายการที่ 13 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกระเสมรายการที่ 14 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกระเสม องค์นี้เปิดรายการที่ 14 ค่ะพี่ จังหวัดลำปางนะคะ เหรียญสุสานไตรรักษ์พี่ๆนี่ค่ะ องค์นี้เปิดเป็นรายการที่ 14 นะคะ เปิด 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ 15 พี่ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ องค์นี้เปิดเป็นรายการที่ 15 นะคะ เปิดเป็นรายการที่ 15 นี่ค่ะ พระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือ 15 เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เปิดเป็นรายการที่ 16 ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อสีดำพี่ สำหรับรายการนี้เป็นเนื้อสีดำนะคะ หลวงปู่โต๊ะพี่ๆนะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆองค์นี้ค่ะนี่ 16 นะ 482 เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตารายการที่ 17 ค่ะ องค์นี้นะพี่ๆนะ เปิดเป็นรายการที่ 17 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้เปิดเป็นพิมพ์ขี้ตานะ 300 บาทเหมือนกันพี่ๆรายการที่ 17 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 พี่ๆนะ อันนี้ใต้ฐานนะ นี่ค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 นะ องค์นี้นะคะ เป็นกิ่งห่มคลุมนะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดรายการที่ 18 พี่ๆ เป็นเนื้อเมกะพัดรายการที่18พี่ๆค่ะนี่ค่ะใต้ฐานจะมีรอยจามแบบนี้เลยพี่ๆถ้าไม่มั่นใจขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะหากพี่ๆท่านใดที่ชมแล้วยังไม่มั่นใจน่ะผ่านก่อนได้พี่ๆนะผ่านก่อนได้เลยนะคะองค์นี้เปิดเป็นรายการที่18ค่ะเปิด300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะพี่องค์นี้ค่ะ รายการที่19ค่ะ คล้ายๆเป็นกีบบัวนะหลังเป็นนาคปกนะคะองค์นี้เปิดเป็นรายการที่19พี่ๆค่ะเปิดเป็นรายการที่19องค์นี้เปิด300บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตา รายการที่20นะคะ พระปิดตารายการที่20ค่ะพี่ๆด้านหลังนะ และใต้ฐานค่ะ นี่ค่ะ รายการที่20ค่ะพี่482องค์นี้เปิด300บาทค่ะ20ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่21นะคะองค์นี้ไม่ทราบที่พี่ๆ21ค่ะ เปิดเป็นรายการที่21นะ482ค่ะ21 482เปิด300บาทค่ะ21นะ482เปิด300บาทพี่ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะเป็นกิ่งตั๊กแตนถือบัวพี่22ค่ะ กิ่งตั๊กแตนถือบัวองค์นี้เปิดเป็นรายการที่22นะคะเปิด300บาทรายการที่22ค่ะพี่ เปิด300บาทรายการที่22ค่ะนี่กิ่งตั๊กแตนนะคะ ต่อไปค่ะเปิดเป็นรายการที่23ค่ะ เป็นชินราชอินโดพี่ องค์นี้มีกิ่งนะ23นะคะรายการนี้มีกิ่งนะพี่นะ เป็นชินราชอินโดนะคะ นี่มีกิ่งค่ะองค์นี้เปิด300บาทอกหลังหน้า อกหลังข้างหน้านะเขาเรียกอกเราข้างหน้าอกเราข้างหลังพี่นะ เปิดเป็นรายการที่23ค่ะ482เปิด300บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาหิ้วกระเช้านะคะ ปิดตาหิ้วกระเช้าองค์นี้เปิดเป็นรายการที่24ค่ะพี่ เปิดเป็นรายการที่24ค่ะ ปิดตาหิ้วกระเช้า24องค์นี้พี่ดูเนื้อหาด้านในนะ ค่อนข้างจะเก่าเหมือนกันนะคะองค์นี้เปิด300บาท24ค่ะเปิด300บาท24นะ ต่อไป25ค่ะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค25องค์นี้นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้เปิดเป็นรายการที่25ค่ะพี่ดีค่ะ ข้างหลังพี่นะ ข้างหน้านะ องค์นี้ 25 ค่ะ เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 26 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จรายการที่ 26 ค่ะ พระสมเด็จรายการที่ 26 พี่ๆ หลังนะคะ ด้านข้างและด้านหน้าค่ะ 26 องค์นี้เปิด 300 บาทค่ะ 26 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 27 ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จนะคะ 27 พี่ๆ พระสมเด็จรายการที่ 27 ค่ะ ด้านข้างและด้านหลังค่ะ อย่าลืมแจ้ง 482 พี่ๆ ไม่มั่นใจขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์นะคะ น้องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปพี่ๆ องค์นี้ค่ะ 27 นะ เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่ 28 ค่ะพี่ๆ สมเด็จรายการที่ 28 นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะพี่ๆนะนี่ และด้านหน้าค่ะพี่ 28 องค์นี้เปิด 300 บาทค่ะ 28 เปิด 300 บาทนะ ต่อไป 29 ค่ะ องค์นี้เป็นพระซุ้มกอ 29 พระซุ้มกอพี่องค์นี้เป็นองค์สีดำนะ เปิดเป็นรายการที่ 29 ค่ะ นี่ค่ะด้านข้างและด้านหน้านะคะ 29 เปิด 300 บาทพี่ๆ 29 เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ เป็นนางพญานะคะ 30 องค์นี้เป็นนางพญาพี่ๆ ด้านข้างและด้านหลังนะคะ นี่ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 30 482 เนาะ 3482 องค์นี้เปิด 300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 31 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารย์โรพี่ 31 ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรองค์นี้เปิด 31 พี่ๆจ๋าเปิด 400 บาท รายการที่ 31 นะ เปิด 400 บาท รายการที่ 31 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่ๆดูนี่ค่ะ นี่นะ 31 ค่ะ องค์นี้เปิด 400 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 32 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์ชอบนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกอาจารย์ชอบ 32 พี่ๆรายการนี้น้องเปิด 32 นะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะพี่ๆนะ และด้านหน้านะคะ อาจารย์ชอบรุ่นแรก32องค์นี้เปิด400บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่33นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ33เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ33เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังอาจารย์ทิมค่ะ นี่นะคะข้างๆพี่และด้านหน้าค่ะองค์นี้33เปิด400บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่34นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครบ8รอบค่ะ34พี่ เหรียญหลวงปู่ทิมครบ8รอบรายการที่34นะคะพี่เป็นเหรียญเสมานะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมารายการที่34 482ค่ะองค์นี้เปิด400บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่35ค่ะ เป็นเหรียญพระครูยานวรกิจไม่มั่นใจนะหลวงพ่ออะไร ไม่เคยเห็นพี่ๆองค์นี้ค่ะนี่นะ35ค่ะองค์นี้ค่ะพี่ หากพี่ๆท่านใดชอบนะแจ้ง35นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะ35นะองค์นี้เปิด400บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่36ค่ะ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญ36พี่ๆ เจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะองค์นี้เปิด36นะคะเปิด500บาทนะคะ36เปิด500บาทพี่ๆเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่37พี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตา37นะคะ พระปิดตา37พี่ๆนี่ค่ะข้างในนะ ค่อนข้างจะส่องชัดเหมือนกันพี่ๆนะ37องค์นี้เปิด500บาท37นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่38ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ38พี่ๆวัดแหลมสอ พ่อแดงค่ะวัดแหลมสอองค์นี้38พี่38นะ หนูน่าจะอ่านถูกแหละแหลมสอนะคะ38เหรียญหลวงพ่อแดงพี่ๆนี่ค่ะ38องค์นี้เปิด500บาท38นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่39พี่ๆเป็นเหรียญอะไรเนี่ย เป็นเหรียญรัตนโกสินทร์นะคะ39พี่องค์นี้ค่ะ39นะคะ 39 องค์นี้เปิด 500 บาทนะคะ 39 นะ ต่อมาเป็นรายการที่ 40 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน 40 พี่ๆหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เปิดเป็นรายการที่ 40 นะคะ องค์นี้เปิดรายการที่ 40 500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 41 ค่ะ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะคะพี่นะ พระกิ่งนะคะ 41 นะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมตลับนะคะ เป็นหนุมานเชิญธงข้างหลังพี่ๆคลาสสิกมากเลยนะ 41 ค่ะ องค์นี้เปิด 500 บาทนะ 41 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 42 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อดินพี่ๆ42 ค่ะ หลวงพ่อเงินเนื้อดินนะคะเลี่ยมตลับปิดหลังนะ 42 ค่ะ องค์นี้เปิด 500 บาทพี่ 42 องค์นี้เปิด 500 ค่ะ ต่อมาเป็นรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ 43 เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม 43 นะคะ องค์นี้เปิด 500 บาท รายการที่ 43 พี่500 บาท 43 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 44 ค่ะ เป็นสิงงาค่ะ 44 เป็นสิงงานะ องค์นี้เปิด 500 บาท 44 ค่ะ 500 บาทรายการที่ 44 พี่นะนี่นะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ 44 500 นะ รายการสุดท้ายค่ะ เป็นรายการที่ 45 ค่ะ เป็นพระกิ่งพี่ๆเป็นพระกิ่งหล่อโบราณรายการที่ 45 นะคะ กิ่งหล่อโบราณรายการที่ 45 พี่องค์นี้นะคะ เปิด 500 บาท รายการที่ 45 นะ 500 บาท รายการที่ 45 ค่ะ ชอบพระเครื่องรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้ง 482 พร้อมรายการได้เลยพี่ๆแจ้ง 482 พร้อมรายการให้หนูได้เลยนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อพี่ๆพระเครื่องพระบ้านค่ะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 แอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะ ไม่สะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการที่ชอบ รับชมรายการที่ใช่ รับชมรายการที่ถูกใจและศรัทธาค่ะสำหรับ EP นี้ 482 พี่ๆนะ ก่อนลาจากกันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ส่วนระบบจะส่งนะลืมเลยเนาะจะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยค่ะ โอนจัดส่งฟรี1รายการปลายทางขออนุญาตบวก50 บาท 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ คลิปนี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะพี่ๆนะกราบสวัสดีค่ะ